มาแล้วมาแล้วคุณยายสไตล์เดิมๆนะคะ วันนี้มาเลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือน้ำซาวข้าวนะคะ วันนี้คุณยายจะทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวที่คุณยายซาวไว้2 ครั้งเมื่อเช้ากับเมื่อเย็นนะคะ ตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วแต่ยังมีแดดอยู่ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนี่เพื่อนๆบางคนก็รู้สรรพคุณแล้วนะคะ ประโยชน์ของเขาทำอะไรได้บ้าง ประโยชน์ก็คือช่วยปรับ ดินนะคะ ปรับดินสภาพดินจากเสื่อมโทรมเนี่ยช่วยได้เลยค่ะ แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยเร่งดอกเร่งผล คั่วดอก คั่วผลแข็งแรงนะคะ พืชใบใช้ได้หมดค่ะ พืชผลพืชใบใช้ได้หมด อันนี้ก็สรรพคุณก็บางคนก็รู้แล้ว ตอนนี้คุณยายก็จะมาทำนี่เลยค่ะ วันนี้ใช้น้ำซาวข้าวเท่านี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง หรือน้ำตาลทรายธรรมดาก็ได้ค่ะ น้ำตาลทรายนี่เป็นตัวเป็นอาหารนะคะ จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ส่วนอันนี้ก็คือจุลินทรีย์ คุณยายใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ใครจะใช้ยาคูก็ได้ แต่คุณยายจะใช้อันนี้ละค่ะ เพราะมันถูกคุณยายซื้อมา2 ขวด แล้วก็ขวดเปล่าของคุณยายนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะสรรพคุณก็รู้กันแล้ว คุณยายก็มีผู้ช่วยมาด้วยค่ะวันนี้คุณยายมีผู้ช่วยตัวน้อยมาด้วยค่ะ จะให้ช่วยตักน้ำตาลทราย5 ช้อนโต๊ะ คุณยายจะใช้5 ช้อนนะคะ นี่ค่ะ ผู้ช่วยของคุณยายนี่ค่ะ
อันนี้หนึ่ง
ตักใส่เลยค่ะ5 ช้อนเลยลูก ใส่ไป5 ช้อน ช้อนพูนๆเลยลูก ช้อนพูนเลย ช้อนพูนๆเลย มาใกล้ๆกัน ช่วยกัน ค่ะ แล้วเราก็คน5 ช้อนนะคะ
สี่
4แล้วใช่ไหมลูก เราก็คน
ห้า
หรือใครจะใส่ขวดและเขย่าก็ได้นะคะ แต่คุณยายใช้แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คน คนเพื่อให้น้ำตาลเขาละลาย น้ำตาลนี่เป็นตัวเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ ตัวนี้ก็จุลินทรีย์เพื่อช่วยย่อย ช่วยการเจริญเติบโต สูตรใครสูตรมันนะคะ เราไม่ว่ากัน ของคุณยายสูตร ทันใจค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเทเขา เมื่อน้ำตาลละลายแล้วใช่ไหมคะ คุณยายก็จะเท ผู้ช่วยคุณยาย นี่ค่ะ คุณยายจะเทเลยนะคะ หกมั่งนิดหน่อยไม่เป็นไร ของเราเยอะ นานๆถ่ายทำทีคุณยายไม่ค่อยคล่องเหมือนเมื่อก่อน ไม่ต้องเทให้เต็มนะคะ เหลือเขาไว้ เพื่อว่าเวลาเขย่า นี่ค่ะ อากาศมันจะได้มีช่องว่างของอากาศ หลังจากนั้นคุณยายก็จะเท ครึ่งขวด คุณยายจะใช้ครึ่งขวด เทไปครึ่งขวดลูก พอ เดี๋ยวจะเติม เอาละค่ะ ปิดฝาเลยน้องอันปิดฝาเลยลูก แล้วก็ปิดฝาตัวนี้แล้วเราก็เขย่า เขย่านะคะ ไม่ต้องเขย่าแรงมากคุณยายกลัวบึ้ม เขย่าแล้วก็ไว้ในที่ร่มนะคะอย่าไว้ตากแดดไว้ในที่ร่มเขย่าเขาบ่อยๆสัก2 อาทิตย์หรือ1 เดือนเราก็มา ใช้เขาได้อันนี้มันหมดแล้วคุณยายก็เลยทำเพื่อ ใช้ต่อเพราะคุณยายละการปลูกมานาน ตอนนี้เราก็มาเริ่มทำคลิปใหม่ๆแล้วเพื่อนเก่าๆจะรู้สาเหตุทำไมคุณยายถึงละคลิป ทำคลิปไปนานโทษทีพูดผิดค่ะอันนี้ค่ะแล้วเราก็ค่อยๆเปิดเขาออกมา เปิดไม่ต้องปิดแน่นนะคะ แล้วเราก็เขย่าแล้วก็ไว้ในที่ร่ม บางคนบอกว่าในตู้เย็นได้ไหมได้ถ้าต้องไว้ในตู้เย็นมันก็นานเกินไปตัวจุลินทรีย์มันเขาก็จะไม่ทำงานแต่คุณยายว่าเอาไว้ในที่ร่มนี่แหละค่ะ จุลินทรีย์เขาจะได้ทำงาน แล้วหลังจากนั้น2 อาทิตย์แล้วเราก็ใช้ น้ำซาวข้าวจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนี่นะคะ2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรราดไปที่พื้นหรือจะ1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตรฉีดพ่นใบ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของดอก ใบ ดอกก็จะแข็งแรงขั้วดอกก็จะแข็งแรง นี่แหละค่ะง่ายๆสูตรง่ายๆของคุณยายนะคะ สไตล์เดิมๆไปค่ะเดี๋ยวไปดูผลงานของคุณยายมะนาวทุกๆมะนาวมะกรูดของคุณยายที่คุณยายฉีดด้วยจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว สูตรใครสูตรมันนะคะไม่ว่ากันค่ะทำใช้นะคะไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศอยู่เมืองไทยทำได้หมดนะคะเราไม่ต้องทิ้งน้ำซาวข้าว เอาละค่ะเดี๋ยวคุณยายจะพาไปชม มะนาวของคุณยายที่ออกดอกออกผลเยอะมากค่ะเห็นไหมคะผลงาน จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวของคุณยาย นี่ค่ะ เนี่ยค่ะออกเป็นพวงไม่ได้ออกมานานเลยนะคะคุณยายจัดใส่ซะนี่ค่ะ เขาจะรังดกเต็มต้น นี่นะโทษทีค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ยังน้อยนะคะร่วงไปมั่ง นี่ค่ะ ออกทุกยอดทุกใบต้นนะคะ อันนั้นต้องเด็ดทิ้ง เนี่ยค่ะ ออกหมดคุณยายต้องเด็ดทิ้งบ้างค่ะ ขอโทษนะคะเพื่อนๆดูอันนี้ นี่ค่ะ มันเป็นพันธุ์เขาด้วยแล้วมันไม่ได้ออกมานานแล้วค่ะคือไม่เคยออกเลยอะตั้งแต่คุณยายปลูกมาน่ะนี่คุณยายก็เลยฉีดเลยค่ะ เห็นไหมคะ เอาละค่ะ เราไปทำกันนะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว กระชายคุณยาย เห็นไหมคะขึ้นนี่ อันนี้ก็เป็นข่า นี่ขนาดไม่ค่อยดูแลสนใจนะคะอันนี้เขาไม่นั่นแล้วแต่ก็งอกออกมาแล้วเห็นไหมข่า อันนี้กระชาย กำลังงอกออกมาอีก นะคะ นี่ค่ะในกระถางใช่ไหมคะจำได้ไหมคะที่สุดท้ายคุณยายทำคลิปไป คุณยายจะช่วงนี้จะนานหน่อยทำคลิป ยังเคลียร์ปัญหาอะไรหลายๆอย่างชีวิต แม่ไม้ ไปค่ะเราไปทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ที่เพื่อนๆนี่ค่ะกวักนกเขาเรียกกวักอะไรคุณยายก็จำไม่ได้คนปลูกก็ไม่อยู่ซะแล้วเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ นี่ คุณยายเหลือคุณยายก็ฉีดเลยอันนี้เด็กๆมาวางไว้ ฉีด เขาบอกถ้าออกแล้วจะมีวาสนาจะร่ำจะรวยก็สาธุสาธุให้ร่ำให้รวยเป็นไม้มงคล เขาบอกว่าเป็นพ่อแม่ลูก เป็น เห็นไหมคะโทษที นี่ค่ะ แล้วก็ปลูกไปรักษาไว้ให้คน เนี่ยค่ะชีวิต งอกงามใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ขอบคุณ